โดนไปก่อนเฮ้ยบล็อกทันเอ้ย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 นมสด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 บางกล้องนมสดไปเลยกล้อง
เอ้ย อะไรบล็อก เดี๋ยวบล็อก ย่า
ไปเอานมสดก่อน
ลาก่อนลาก่อนตายอะดีครับจังหวะตี
โอ้ยนมสดนมสดโอ้โหนมสดว้า
โอ้บล็อกไม่ทัน
ว
ผมไม่รอดแน่เลย
คือเซนในสื่อมันเล่นยากนะ
กูตาย
เล่นยากแต่อันติมันแรง
กูตาย
ปานวาลีปานวาลี
ตาย วันดีเลยพี่
ก็บอกแล้วอย่าให้เอาจริงนะครับผมไม่เดี๋ยวไปงานปานวาลี
สวัสดีครับพวกเราเจจอย
สวัสดีครับพวกเรา GG Enjoy
Check this out.
วันนี้นะครับพ่อ VS ลูกกลับมาแล้วไม่ได้ทำอยู่นานนะฮะ โอ้ยหัวหลิมหัวหลิมดูเป็นไงเท่ป่ะเท่ไหม วันนี้นะครับผมกับน้องแก๊ปนะจะมาแข่งเกมดาบพิฆาตอสูรกันนะครับผม
ขอชื่อญี่ปุ่น
ที่ผมคือ kimetsu no yaiba Demon Slayer นะครับผม ก็คือจะเป็นการแข่งกันนะว่าใครจะเทพกว่ากัน ก่อนรับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด
อันนี้เรามีทุกตัวแล้วใช่ไหม
Subscribe ให้ด้วยฮะ
เรามีทุกตัวแล้ว
ใช่ตอนนี้เรามีทุกตัวแล้ว
เล่นหมดแล้วนี่
ใช่ผมแต่ก่อนรับชมนะครับผมมีอะไรดีอยากนำเสนอครับกลุ่ม Bitcoin Signal นะครับผมกลุ่มวิเคราะห์กราฟบอกจุดราคาที่เหมาะสมในการเข้าซื้อและขายทำกำไรทั้ง spot และ futures รวมถึงอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ Bitcoin นะครับผมรับทำและออกแบบเหรียญ Cryptocurrency ของตัวเองพร้อมวางระบบและเปิดขายได้เลยเน้นย้ำครับรีบๆเข้ามานะครับเพราะตอนนี้ยังฟรีอยู่นะครับผมเพียงกดเข้ากลุ่มตอนนี้นะครับลุ้นรับเหรียญที่ระลึก Bitcoin จำนวน5รางวัลเลยนะครับสนใจดูรายละเอียดใต้คลิปได้เลยครับโอเคครับผมมาเราเข้ามาในเกมเรียบร้อยแล้วนะครับผม VS Mode นั่นเองแล้วคือเราจะใส่กันตัวต่อตัวเลยนะ
ลองโหมด
ก็คือ player กับ player เลยระดับแก๊ปคือไม่ต้องใช้ตัวเทพๆก็ได้ตัวธรรมดาก็ได้แก๊ปจะเล่นตัวอะไร
หนูจะเล่น ไอหัวหมู
คืออย่างที่ทุกคนเห็นครับนะตรงนี้นะคือเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยที่มันโล่งๆปิดๆอยู่อ่ะมันไม่ใช่ตัวใหม่อะไร
มันไม่ใช่ตัวแบบมันชุดเฉยๆ
มันคือชุดใหม่ของพวกเนซุโกะพวกแบบทันจิโร่อะไรอย่างนี้นะครับผมมาแก๊ปเล่นตัวอะไร
ไอหมู
อิโนสุเกะเหรอ เอาเซนิสึแล้วกันป้าเอาเซนิสึ
โอ้ยป้าชอบเหรอ
เซนิ
อันนี้กับ
สึกับเนซึโกะจังเนซึโกะจังให้มันเป็นคู่กันเลยนะคือเกมนี้มันเราสามารถเลือกได้2ตัวแล้วก็มันสามารถสลับกันได้
เอา นี่ผมจะเอาตัวนี้
เฮ้ย ชิโนบุ
หนูไปดูคนเล่นมา
กับ อิโนสึเกะ ด่านไหนดีด่านนี้เลย
เอาด่านรถไฟอ่ะ
ฮะ
ไม่เคยเล่นอ่ะ
ด่านรถไฟ โอเคมา ด่านรถไฟเป็นฉากนะครับผม
เกมนี้มันจบแค่ถึงตอน ด่านรถไฟมันไม่
ใช่แต่เกมมันสั้นไปหน่อยนะมาพร้อมแล้วไม่ได้ทำภาพทับเพลง
ได้เล่นตัวไอ้นี่หนูเลย
มาดิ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 มาไปไหนไปไหน
นี่ก็มาดีก็มาดี
มาดิ
ก็มาดีก็เข้ามาดี เข้ามาดิครับ
บุก เลยดีกว่าบุกเลยดีกว่ามาดิ
โอ้โดนอีกแก
อุ้ย
มาดิก็มาดิครับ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 ตีไม่ยั้งมาตีแตกแตกบอกเลยตายตายตาย
อุ้ย อุ้ย อุ้ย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 
ไม่รอดไม่รอดโคตรโหดโคตรไอ้โหหมูยังเอาหมูยังเอาโอ้โห
โอ้ย
มาดิโอ้โหโอ้โห โอ้ไม่ยั้งไม่ยั้งไม่ยั้งมือไม่ยั้งมือ ขัดกันไปก่อนกันไปก่อน
มาดิมาดิ
เฮ้ยสายฟ้าสายฟ้าเหรอ
แน่นอนแน่นอนมา
เออหนูมีสองดาบนะหนูมีสองดาบมาดีใช่ไหม
เอาไปหนึ่งดอกดิ
เอ้ยเอ้ยเป็นดอกไปทันเออบุกบุกโดนโดนโดนเอา
บุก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 เอ้ยบุกไม่ได้บุกไม่ได้บุกไม่ได้
ก็มาดิ
โอ้ย
มาดิมันก็มาดีก็มาดีเอาไปก่อนหนึ่งดอก
มา โอ้
เรียบร้อยแล้วก็บุก
ย
เฮ้ยไม่โดนไม่โดน
อุ้ย
มาดิก็มาดิครับก็มาดิครับ
มาดิโอ้โห
เอาปะล่ะเอาปะล่ะ เอาปะล่ะเอาปะล่ะครับเอาปะล่ะครับ นี่ดูไง
โอ้ ตายไหม
แตก โดนฟันไข่
อ้า
ฟันไข่เอื้อ ไข่แตก
เฮ้ยรอบแรกแก๊ปชนะ
ไข่แตกไปดิครับ
ไม่ได้แล้วเปลี่ยนตัวก่อนเปลี่ยนตัวก่อน
มาดิไปแล้วมันก็หนึ่งดอกแล้วมันก็หนึ่งดอกเออก็มาดิครับ นี่ครับตัวหมุนหมุนหมุนตุ๊บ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 ก็มาดิ
มันเดซึโกชัง
อันนี้มันอยู่นี่โอ้แตกโดนหนูโดนหนูตาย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 
มาดิมาดิ เนซึโกะจังเนซึโกะจังเนซึโกะจัง
ตายบอกเลยตายไม่รอด
เนซึโกะจังครับผม
ตายบอกเลยตาย เฮ้ย
ฟิง
เยบล็อกนี่บล็อกกี้ไม่โดนหรอกไม่โดนหรอกสวนสวนไม่สวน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 ไม่ได้สวนไม่ได้
อะไรอ่ะ ปุ๊บโอ้โหย
เอ้ ยมาดิ
อุ้ย
ไปดิ
อ้า
โดนดิตบหน้าโอ้โหเหยียบหัวเหยียบหัวเหยียบหัว ดิ
ฟึบเอ้ยกันได้อ้าย
แตกเอ้ยอะดิ ก็มาดิครับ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 
เซนิสึเซนิสึ
เอาเซนิสึไอไก่
เซนิ เซนิสึ
ไอไก่ไอไก่เซนิสึไอไก่เออไก่ตีไม่โดนไก่ตีไม่โดนอีกแล้ว
โอ้โหโดนอีกแล้ว
ทุบหัวโคตรแรงโคตรแรง ต่อดิอันตี
โอ้ ย เซนิสึไม่เก่งอ่ะ
กาก ไก่เซนิสึไก่
โอ้โห
แล้วมูฟันไข่เอื้อ เกือบตาย อันนี้ก็มาดิครับก็มาดิครับจะบอกได้หรือเปล่าโดนอันนี้ไปก่อนไปก่อนหนึ่งดอก
โอ้โห โดนตัวช่วย
เอาเราสามเราสามเราสาม
เราสามยังไม่แพ้ครับผม
อันนี้บล็อกไปก่อนบล็อกไปก่อนไม่โดนไม่โดนบล็อกไปก่อนเอ้ยไปไปเลยเพื่อน โอ้ทำอะไรอ่ะทำอะไร เฮ้ยมันเปิด
ฟึบฟึบเฮ้
โอ้มันเปิดอันติ เปิดตี
มาแล้ว
บอกไม่ทันโร
ฟึบซึบ
อุ้ย เอื้อ
เป็นไงครับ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 ครึ่งหลอดอ่ะครึ่งหลอดอะครับ
โคตรแรงโคตรแรง ไอ้โคตรแรง
ครึ่งหลอดอะครับเฮ้ย
ก็มาดิก็มาดิครับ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 แค่นั้นแหละก็มาดิครับไปกลัวโลก
เฮ้ย
ไปก่อนบล็อกไปก่อนบล็อกไม่โดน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 นะไม่โดนนะไม่โดนเอาเปลี่ยนตัวหรอเปลี่ยนตัวหรอเอาไปก่อนแตกแตกบอกเลยตายตายก็เข้าต่อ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 แล้วก็เปิด
โอ้โห
ulti ulti ulti
แตก
เอาไม่ตายโอ้ไม่โดน
สวนครับสวนสวนเฮ้ย
โอ้จะตายโลจะตายแล้วจะได้เลยก็มาดิไอ้จุ๊บ เอาไปก่อน
ฟึบซึบ
โอ้บล็อกไม่ทัน ผมไม่รอดแน่เลย
คือเซนในสื่อมันเล่นยากนะ
โอ้ตาย
เล่นยากแต่อันติมันแรง
โอ้ตาย
เฮ้ย
เออ
เรียบร้อยครับผม 2-1 2-1มา 2-1 2-1
ก็มาดิ ยังไม่แพ้ยังไม่แพ้ มาเลยครับก็มาเลยครับหมุนครับหมุนสเต็ปหมุน ไอ้ชัวบล็อกกี้ก่อนบล็อกไปก่อนบล็อกกี้ไปก่อนนี่บล็อกคุกกี้บล็อกคุกกี้บล็อกอีกบล็อกไปเรื่อยๆบล็อกไปเรื่อยๆไม่โดนไม่โดนผมไม่โดนหรอกหมุนหมุนครับเต็ปหมุนไอ้เจ้าเบิร์สวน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  ว้าว
มาดิมาดิมาดิ
เอ้ยไม่โดนได้ไงอ่ะ ช่วยดีช่วยดีช่วยดีโหลช่วยดีโอ้โดนโดนหนูตายโอ้ตายตายแกตายแกโอ้ตายแกโอ้เกินเกิน
ปึ๊บมาดิมามามา มามามา ปานสายฟ้า
เออจะตายโคตรแรง
อุ้ย
มันโคตรแรงเลยจะตายแล้ว โอ้จิต ช่วยหน่อยเพื่อนช่วยดิ
ซึบเฮ้ย
ไอ้เปลี่ยนตัวได้ไงอ่ะ
กด L1 ค้างไง
เอาเดี๋ยวหมูหนูอ่ะ
เรียบร้อยชิโร่บัว
หมูไม่เจอหมูไม่เจอหาหมูโคนนี่ไงหมูมาแล้วตาย
นี่ไงมาดิมาดิ
ตายหมูตาย
เฮ้ย
เอ้ย
หลบทัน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 
อะไรวะ
ซึบ
ไม่โดนหรอกไม่โดนหรอกไกลเกินไปเจ้าอ่ะเจ้ายังไกลเกินไป โอ้แตกหนูตายหนูตายหนูไม่รอดอันนี้ก็มาดิครับก็มาดิครับสวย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 ตีกันตีต่อตีต่ออู้แรงแรงแรงอู้เอาฟาดหัวแทงไข่แทงไข่เอาเลือดเท่ากันแล้วเลือดจะเท่ากันแล้วยังไงต่อเอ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 าโคตรแรงมาดีมาดีครับบอกไปก่อน
เฮ้ย สวยละสวยละ เออ มาดิบล็อกเหรอมาเรียบร้อยจบด้วยท่าไม้ตายครับผมมา เสมอเสมอ
ตายอีกแล้วโธ
เสมอ 2-2มา
่ เออ
แบบตัดสินครับเขาเรียกว่าศึกตัดสิน
ลาวสี่ไอ้ลาวห้า บันกินบันกินไอ้เจ้ามือบอกไปก่อนบอกไปก่อนโดนได้ไงเวอ
อุ้ย
นี่ย่า
โอ้
ตบหัว หัวต่อแล้วก็บล็อกบล็อกกี้เอาบล็อกกี้ไม่ทันนะโถบล็อกกี้ไม่ได้
เฮ้ยอะไรอ่ะหลบได้ไง
เฮ้ยมันเป็นเจ้าท่าไม่ตายของฉันเลยหยอ
เอ้ย
หยอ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 ตีไม่ยั้งต่อต่อต่อตายตายบอกเลยตาย
โอ้ ย
ตายตายตีต่อตีต่อยังไงต่อโอตีต่อครับโอ้โดนโดนโดนทองโดนทองไงตายแล้ว
ตืบโอ้ยตีไม่ได้
โอ้ตึกไม่ทันตึกไม่ทันนะตึกไม่ทันนะน้องเกินตายตายตาย
เอ้ ยลงมาลงมา
ไอ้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 เกินจะตายแล้ว ตัว โอ้โหคนแรงเลยเฮ้ยเกินไปเกินไป
เม็กซิโกช่าง
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้ยเกือบ โอ้ยคนลุ้น เฮ้ยทำไมปากไกลจังวะ
มาดิ
โอ้ย
ก็ตัวมันไกลอะค่ะ
รอบแรกถือว่าแก๊ปชนะ
นี่ วิกตอรี่
เดี๋ยวมา รอบต่อไปชนะ2ใน3ใครชนะ2ใน3 ชนะเลยใช่แต่ปานี้ปาเอาจริงแล้ว
อ้าว โอเค เอาจริงเหรอ
ปาเอาจริงแล้วกิยู
เอาจริงก็แพ้ผมอะครับ
กิยูคู่กับเลงโงคุโอ้ย
เล่นโงไก่
มาดิมาดิ
เล่นโงไก่
มาดิ มาดิมา
เอ้ยมาดิครับ
รู้จักกิยูเปล่ารู้จักกิยูเปล่า
ตัวไก่ตัวไก่
เอาเลงโงคุไปก่อน1ดอกไปเฮ้ย
ตัวไก่ตัวไก่ตัวไก่ก็รู้ตัวไก่ครับไอ้ลิง
ทำไมตัวนี้มัน
ตัวไก่ ตัวไก่ตัวไก่
พุ่งมาไกลจังวะ
ไก่ไก่เกินไก่แล้วโอ้โห21 21ต่อโอ้โหกดต่อไม่ยังโอ้ยบล็อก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 ไม่ได้
มาครับผมเลงโงคุ
เร็วครูช่วยผมเร็วครูช่วยผม โอ้ตายกูแตกโอ้โหโอ้โหแม่งไฟ
โอ้ย
บล็อกก่อนบล็อกไปแล้วก็ตีสวนโดนทุบหัว
โอ้ย
หัวเสร็จถอยอมก่อนลงกิยูกิยูมาแล้วแต่บล็อกบล็อกไปก่อนพอตันตันต่อต่อพุ่งพุ่งพุ่งต่อ
ปานวาลี
พุ่งต่อครับผมพุ่งต่อ
ปานวาลี
โอ้ยโดนสวน
ปานวาลีปานวาลี
ตาย วันดีเลยวิ
ก็บอกแล้วอย่าให้เอาจริงนะครับผมไม่เป็นงานปานวาลี
ตายแน่นอนเลย
โอ้โห ท่าโคตรโหด
ลาก่อน
เชดอย่างเท่ครับผมเรียบร้อย จบศึกไป1-0 เฮ้ยเขายังไม่ตาย
ไม่ช่วยไม่ได้เท่ครับไม่ได้เท่ครับไม่ได้เท่ครับ เฮ้ย เฮ้ยมันช่วยมันช่วย
โอ้โห
อย่า
ยังโหดอ่ะ
ป้องโอ้โห
โอ้โห
นอนนี่ นอนนี่ เอ้ยมาดิมาดิครับมาดิครับก็มีครับมาดิครับต่อยต่อยต่อยแล้วตัวตีไข่ตีไข่เรียบร้อยตีตูดตีไข่เมื่อกี้ตีไข่
โอ้โห โอ้โห ตอนนี้ยับ
ไข่ด้วย
ยับ ยับ รอบนี้ยับ
เอื้อ
ในโงคุโคตรโหดอ่ะ
อื
เฮ้ย
แตก นี่แอคด้วยเวลา
ถ้าจะแรงขนาดนี้แล้วก็
ก็มาเลยครับ
มาดีครับขอเปิดก่อนเลยเปิดก่อนได้เปรียบอะครับ
อะไรวะ เปิดมาก็ใช้อันติเลยอะโถ กูตายแล้วโคตรแรงเลยเรียบร้อยลาก่อน
<laughs> สุบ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 
แตก ตายแน่นอน
วื้อ
เฮ้ยครึ่งหลอดพอใช้ได้อยู่ ยังพอไหว
เอาไปหนึ่งดอกเนาะ
ไอ้อะบล็อกทัน เอาไปด้วย
ไอ้บล็อกตัวไหนวะลืม
โอ้โหโคตรไกล
โอ้ยพี่น้องบูแรงมาก ยอมเลย
จริงจังเว้ยจริงจังเว้ย
โอ้โห
แตกรอบร้อยอันติ เชื่อเอา ไม่โดน อ้าวโดนสวนตายลาก่อนชาวโลก สวนเปล่าจะเอาปะล่ะจะเอาปะล่ะเอาปะล่ะเอาปะล่ะนี่ดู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 พี่ผม
เฮ้ย โอ้โหเล่นของกูโคตรแรง
ดูพี่ผมดูพี่ผมดูพี่ผม
โอ้โห
ดูพี่ผม แตก
เอ้ยโคตรแรง
แตก
มา2-1
มาดิ เอ้ย
โดนไปก่อนเฮ้ยบล็อกทันเอ้ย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 น้ำสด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 บังกล้องน้ำสดอะไรกล้อง
เอ้ย อะไรเดอะบ็อก เดอะบ็อก ย่า
ไปเอาน้ำสดก่อน
ลาก่อนลาก่อนตายอะดีครับจังหวะอันติ
โอ้ยนมสดนมสดโอ้โหนมสดไม่ได้รู้เรื่องเลย
จังหวะอันติจังหวะอันติผมขอเวลานอกละกันเวลานอกละกัน
เอ้ย
โดนพี่ผมเวลาพี่ผมแอคนี่กับตามที่คำน้องกับตามที่คำน้องนี่ครับผมตายกูตายลาก่อนโอ้ไม่โดนไม่โดนไม่โดนส่วนต่อแบบตามสไตล์ตามสไตล์ตามสไตล์แกปปี้แกปปี้ต่อต่อไอ้
ซึบเฮ้ยเฮ้ยบล็อกทัน
นี่ ไงล่ะ รู้จักเดอะบ็อกกี้เปล่าเดอะบ็อกกี้อ่ะ
โอ้โคตรแสบ
เดอะบ็อกกี้อ่ะเรียบร้อยเดอะบ็อกกี้
โอ้
เดอะบ็อกกี้ ไง2 ใน 3ไหม
โอ้ยน้ำลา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 ย
2ใน 3เนี่ย
น้ำลาย มา
มาอะไร2 ใน 3แล้วโอ้โคตรเก่งอะครับ
แพ้แก๊ป 2 นัดรวดนะครับผม
เขาเรียกว่าเหมือนแมนยูเลย
เฮ้ยเฮ้ยทำไมอ่ะ ทำไม
แต่
อ่ะโอเคครับผมคลิปวันนี้ก็เป็นการแข่งขันในเกมดาบพิฆาตอสูรกันนะครับบอกเลยว่า
ไปฝึกมาใหม่นะน้อง
สนุก คุยเก่งจริงๆนะครับ
เขาเรียกว่าเดอะบอกเดอะบอกดี
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่สวัสดีครับ